เมื่อทะเลต้องพบมรสุม แปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราห่างเหินกันไปนานพอสมควร วันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน รายการ ที่เราจะนำสาระ และบทเพลง ที่ให้กำลังใจคุณผู้ฟังทุกท่านมาเสนอกันอีกในรายการไลฟ์วันนี้นะครับ ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำนะครับเดือนละสองครั้ง แล้วก็ ทางนี้แหละครับทางเพจ แอล เอช เอ็ม Thailand on the Air นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าคุณได้ชมรายการนี้แล้วคุณมีสาระ มีข้อคิด หรือมีประสบการณ์ดีๆจากการฟังรายการนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันแชร์นะครับแชร์กันต่อๆไป ให้หลายๆคนได้มีโอกาสรับรู้แล้วก็ได้ยินได้ฟังถึงสาระที่จะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรื่องที่ผมจะนำมาพูดวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องชีวิตที่เหมือนฟ้าหลังฝน ชีวิตที่เหมือนฟ้าหลังฝนเป็นยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำมาเปรียบเทียบให้เห็น ว่าฟ้าหลังฝนมันมีความสวยงามอย่างไร เปรียบเหมือนชีวิตของเราเมื่อเราเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิต หรือไม่เรากำลังเผชิญกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ยังคงปักหลักอยู่กับเรา แต่ก็คงอีกไม่นานครับ หลังจากที่ทุกอย่างจบลงฟ้าหลังฝนก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ เอาละครับก่อนที่เราจะฟังสาระฟ้าหลังฝนจากทางรายการเพื่อคุณกำลังใจวันนี้ เราก็มาฟังข้อคิดแล้วก็เพลงที่มีความหมายดีๆสักเพลงหนึ่งก่อนเชิญครับ
ใจที่อ่อนแรงและไร้กำลัง จะสู้ชีวิตต่อไป จะมีใครช่วยฉันบ้างร่วมสร้างความหวังขึ้นใหม่ บนความเจ็บช้ำของหัวใจ อยากหนีให้พ้น พ้นความเศร้าโศก อยากอยู่บนโลกเพียงลำพัง ใจจริงก็รู้ดีว่าไม่อาจเป็นเหมือนได้ดังที่ฉันหวังและตั้งใจ มาถึงวันนี้ฉันมีพระเยซู ผู้ทรงรักษาความชอบธรรม ทรงเปี่ยมด้วยรักและทรงคุ้มครองบอกชี้นำ โลกสีดำกลับพลันสว่างสดใส แม้ฉันต้องสูญเสียสิ้นแล้วทุกอย่าง แต่ใจของฉันไม่สิ้นหวัง มีองค์พระคริสต์เคียงข้างจะสร้างชีวิตขึ้นใหม่ จะสู้ต่อไปกับพระองค์ มาถึงวันนี้ฉันมีพระเยซู ผู้ทรงรักษาความชอบธรรม ทรงเปี่ยมด้วยรักและทรงคุ้มครองบอกชี้นำ โลกสีดำกลับพลันสว่างสดใส แม้ฉันต้องสูญเสียสิ้นแล้วทุกอย่าง แต่ใจของฉันไม่สิ้นหวัง มีองค์พระคริสต์เคียงข้าง จะสร้างชีวิตขึ้นใหม่ จะสู้ต่อไปกับพระองค์
ครับนั่นก็เป็นเพลงไม่สิ้นหวังนะครับจากจิล มิวสิกครับ เรื่องที่ผมจะนำมาฝากเป็นข้อคิดให้กับท่านผู้ชมวันนี้ ก็เป็นเรื่อง ลาตกหลุม ซึ่ง เราจะได้เห็นภาพ ว่า ชีวิต ที่เหมือนฟ้าหลังฝนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องก็มีอยู่ว่ามีลาตัวหนึ่งตกลงไปในหลุมลึกครับเจ้าของลาตัวนี้พยายามที่จะหาทางช่วย นำมันขึ้นมาจากหลุม แต่เมื่อดูแล้วโอ้โหมันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายมันสูงเกินไปไม่คุ้มค่า เจ้าของลาตัวนี้ก็เลยตัดสินใจทิ้งลาตัวนั้นไว้ในหลุมรอความตายอย่างเดียวดาย และทุกวันก็จะมีคนนำขยะสารพัดมาทิ้งในหลุมนั้น ทำให้เจ้าลาตัวนั้นโกรธมากครับ ที่ไม่มีใครสนใจชีวิตของมันเลยทุกคนเมินหน้าหนีหมด เจ้าของก็เมินหน้าหนี ใครต่อใคร ก็ไม่มีใครคิดจะช่วยมันเลย มันโทษสารพัดว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของมันโชคร้ายอย่างนี้ ถ้ามันจะตายมันก็น่าจะตายอย่างสบายกว่าที่จะต้องมาตายในหลุมลึก แล้วก็แถมยังแคบ มีหนำซ้ำก็ยังมีขยะเหม็นเน่าเต็มไปหมด แล้วก็มีผู้คนนำขยะมาทิ้งสารพัด ลงในหลุมทุกวันมันเหม็นคลุ้งไปหมดเลย จน กระทั่งเวลาผ่านไปหลายวัน ลาตัวนั้นมันก็เริ่มปรับตัวได้ครับ มันจึงคิดว่ามันจะต้องอยู่ด้วยความหวัง ไม่ใช่อยู่อย่างชนิดว่า ไม่มีความหวังอะไรเลยในชีวิต แล้วก็ ลาตัวนั้น มันบอกว่า ถ้าเราจะอยู่อย่างสิ้นหวัง มันสู้อยู่อย่างมีความหวังแม้ความหวังนั้นเราอาจจะไม่พบเจอก็ตาม มันก็ยังดีกว่าอยู่อย่างสิ้นหวัง ด้วยเหตุนี้มันก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ครับเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในหลุมนั้นได้ อย่าง ไม่สิ้นหวังอีกต่อไป ดังนั้นพอมีคนนำขยะมาทิ้งลงไปในหลุมแทนที่มันจะปล่อยให้ขยะเนี่ย ถมทับถมกลบตัวของมัน มันก็จะเหยียบขยะไว้ใต้อุ้งตีนของมัน เพื่อขยะนี้ จะไม่ต้องทับถมที่ตัวของมันอีก และนอกจากนั้น มันก็ยังหาเศษอาหารจากขยะเหล่านั้น มาเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอด วันเวลาผ่านไปครับขยะที่คนนำมาทิ้งในหลุมมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและขยะก็ยังหนุนอุ้งตีนของเจ้าลาตัวนั้นเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน สุดท้ายขยะก็สูงเต็มจนถึงปากหลุม โดยมีเจ้าลาตัวนั้นยืนเด่นอยู่บนกองขยะ แล้วมันก็ก้าวออกมาจากหลุมนั้นได้อย่างง่ายดาย เพื่อกลับมาสู่การมีชีวิต อยู่ในโลก อีกต่อไป จากนิทานเรื่องนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ คงจะให้บทเรียนต่อการดำเนินชีวิตของเราได้เป็นอย่างดี เมื่อใดก็ตามนะครับที่ชีวิตของเราตกลงไปในหลุมลึกแห่งความยากลำบากเหมือนกับเมฆหมอก ปกคลุมชีวิต จนทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความท้อแท้ หมดหวัง และไม่สมหวัง แน่นอนครับ สิ่งที่เราทำเหมือนกับเจ้าลาตัวนี้ก็คืออยู่ยังมีความหวังนั้นอย่างน้อย มันก็ทำให้เรา ต่อชีวิตของเราออกไปได้ ไม่เหมือนกับคนที่ท้อแท้สิ้นหวังทั้งหลาย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นปั๊บสิ้นหวังท้อแท้หมดหวัง ยอมแพ้ในที่สุด ทุกอย่างก็จบลง นี่คือสิ่งที่เราได้พบเห็นในชีวิตของเรา แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมครับ ทุกคนเหมือนกันหมด ทุกคนล้วนแต่มีเรื่องที่ไม่สมหวังด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนล้วนแล้วแต่พบกับความทุกข์ยากลำบากสารพัด เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่เราอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาทำลายความหวังของเรา เราต้องให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนเศษขยะ ไม่ใช่เศษขยะที่กลบตัวเรานะครับเศษขยะที่อยู่ใต้อุ้งฝ่าเท้าของเรา ต่อให้มีขยะมากมายเท่าไหร่ที่คนโยนทิ้งใส่เรา เราต้องเหยียบขยะเหล่านั้น ไว้ใต้ฝ่าเท้าของเราให้ได้ และที่สำคัญที่สุด ใช้ขยะเหล่านั้นเป็นอุปกรณ์ และเป็นบทเรียนที่จะช่วยเราให้เหยียบก้าวขึ้นไปสู่จุดเป้าหมาย แห่งความสำเร็จสมหวังในวันข้างหน้าให้ได้ ดูลาตัวที่ตกลงไปในหลุมแล้วเป็นตัวอย่างครับ ไม่ว่าเราจะพบกับความผิดหวังหรือล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก จนคิดว่าเราโชคร้ายสิ้นหวัง วันนี้ ใครที่อยู่ในสภาพอย่างที่ว่านี้ ให้คิดใหม่ เริ่มต้นใหม่ อย่าไปมัวคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ว่าโอ้ อดีตที่ผ่านมาเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้เปลี่ยนความคิดใหม่ แล้วก็เริ่มต้นเดินหน้าต่อไปด้วยความหวัง และที่สำคัญที่สุดครับ คนมีองค์พระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตนั้น เรามีที่พึ่ง เรามีผู้ช่วย โดยการพึ่งในพระคุณและความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าเท่านั้น ที่จะนำเราเดินหน้าไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ ดังมีพระสัญญา ที่พระเจ้าได้มอบไว้กับเราในพระคริสตธรรมคัมภีร์บอกว่า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า อยู่ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม นี่คือโอกาส และหนทางที่คุณจะยืนเด่นอยู่เหนืออิทธิพลแห่งความ ทุกข์ยากลำบากทั้งหลาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ได้ในท่ามกลางความยากลำบาก ด้วยการมีชีวิตที่ สง่างามได้อีกครั้ง สิ่งสำคัญที่ คุณจะยืนหยัดอยู่ได้ในท่ามกลางเมฆหมอกแห่งความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายได้นั้น สำคัญที่สุดคือกำลังใจครับ กำลังใจเป็นพลัง อันสำคัญ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพเช่นไรก็ตามให้กำลังใจตัวเอง อย่าไปโทษตัวเอง อย่าไป อยู่อย่างคนที่สิ้นหวัง ต้องให้กำลังใจตัวเองในทุกสถานการณ์ เหมือนกับรถยนต์ครับรถยนต์ที่วิ่งไปได้นั้นก็เพราะมีน้ำมันเป็นพลังขับเคลื่อน เช่นเดียวกัน กำลังใจก็เป็นอุปกรณ์ที่พระเจ้าได้ให้เราทุกคนใช้เป็นพลัง ผลักดันชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จสมหวังเช่นกัน นี่คือ ฟ้าหลังฝนสำหรับทุกคนที่ มีเป้าหมายอันเดียวกันนั่นคือ อยู่อย่างมีความหวัง แล้วหลังจากนั้น เมื่อฟ้าหลังฝน ทุกอย่าง มันจะ ไม่มีความมืดมิดอีกแล้วทุกอย่างจะสว่างไสว แล้วเราจะมีความสุขในชีวิตของเรา ฟังข้อคิดแล้วก็เพลงกันอีกสักเพลงหนึ่งก่อนครับ ในพายุก็เป็นเพลงของ ดับเบิลยู ห้าศูนย์หนึ่ง ครับ พายุไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม มันมีเวลาของมัน เหมือนฟ้าหลังฝน ฝนตกก็ต้องมีเวลาที่หยุด และหลังฝนตกแล้วเราจะได้พบสิ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็คือ ท้องฟ้าจะแจ่มใส เหมือนแบ็คกราวด์ของรายการวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับทุก เดือนเดือนละสองครั้งเราจะพบกันในรายการ Facebook Live ทางเพจ แอล เอช เอ็ม Thailand on the Air เพื่อ ฟังข้อคิดที่เป็น กำลังใจให้กับชีวิตของเราทุกคนในการเดินหน้า ซึ่งวันต่อวันที่เรากำลังเผชิญกับปัญหาสารพัดที่เกิดขึ้นวันนี้ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา ได้พบกับ ฟ้าที่สว่างสดใส หลังที่ ฝน ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนคิดและเข้าใจอย่างนี้ครับว่า ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในวันนี้ ขอให้มันเป็นเหมือนสายลมร้อนที่พัดมาปะทะกายเรา แค่ ชั่ววูบเท่านั้น ทำให้เกิดความร้อนกระทบความรู้สึกเดี๋ยวเดียว พอลมร้อนผ่านไป ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติเช่นเดิม แล้วสายลมร้อนมันก็จะผ่านเราไป ด้วยเหตุนี้แหละครับความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ จึงเป็นแค่ปัญหาเล็กๆที่ไม่สามารถจะทำลายชีวิตและความหวังของเราได้ แต่มันอาจจะทำให้เราเสียจังหวะในการก้าวเดินไปบ้าง แต่พอเราตั้งหลักได้ ทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปเป็นปกติเหมือนเดิม แถมยังจะช่วยให้เราเกิดภูมิต้านทานปัญหา เพิ่มขึ้นอีกและที่สำคัญที่สุด ชีวิตของเราจะแกร่งขึ้น คุณผู้ชมครับ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาทุกร้อนใดๆก็ตาม เราจะต้องบอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันจะผ่านไป เพื่อเราจะได้เดินหน้าต่อไปอย่างคนที่ไร้ปัญหา แน่นอนครับปัญหาก็อาจจะมีอยู่ ปัญหาจะไม่หนีไปจากเรา แต่เราจะเป็นผู้ที่ชนะปัญหาที่เกิดขึ้น ขอเพียงอย่างเดียว ให้เรามีใจที่มั่นคงเข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้ไม่หวั่นไหว ไม่ถอดใจในทุกสถานการณ์ของชีวิต เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เข้ามาทดสอบภูมิต้านทานของเราว่า เราจะแกร่งและก็เอาชนะมันได้หรือไม่ และเมื่อเรามีจิตใจที่เข้มแข็งไม่หวั่นไหวหรือถอดใจ ในที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็จะผ่านไป โดยทิ้งประสบการณ์ ให้สร้างความแข็งแกร่งให้กับชีวิตของเราเพิ่มขึ้นอีก เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการต่อสู้กับชีวิตในยกต่อไป ทุกครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้น มอบภาระและชีวิตไว้ในการทรงนำของพระเจ้า ชีวิตที่อยู่ใต้ร่มพระคุณและความรักของพระเจ้าจะเป็นหลักประกัน ที่ทุกคนมั่นใจได้ว่า แม้ชีวิตจะต้องเผชิญกับพายุ ที่โหมกระหน่ำเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำอีก หนักเบาแค่ไหนก็ตาม แต่พระเจ้าจะเป็นเสมือน ภูผามหึมา ที่เข้มแข็งคอยสกัดความทุกข์ยาก และสารพัดปัญหา ไม่ให้เป็น ภัยอันตรายต่อชีวิตของเราได้ นี่คือคำสัญญาที่เป็นหลักประกันแก่ทุกคน ที่เข้ามาอยู่ ใต้ร่มพระคุณและความรักของพระองค์ได้บอกไว้อย่างนี้ครับ พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็ง ในเวลายากลำบาก ฉะนั้นวันนี้ ผมก็อยากจะให้กำลังใจคุณผู้ฟังทุกท่านครับว่า อะไรที่มันเป็นความทุกข์ ขอให้เราใช้สิ่งนั้นเป็นอุปกรณ์ ในการที่จะทำให้เรามีชีวิตที่แกร่งขึ้น เป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และสุดท้าย เราจะมีชีวิตที่อยู่ เหนือชัยชนะ อิทธิพล ของความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้น แล้ว คุณสามารถจะพูดได้ว่า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ฉะนั้นวันนี้ขอฝากข้อคิดนี้ไว้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าท้อแท้ใจ ก็คงจะพอสำหรับสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับที่จะเป็นกำลังใจให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อท่านจะรู้ว่า ชีวิตของเรา มันจะเหมือนกับ ฟ้าหลังฝน ฝน หายไป ฟ้าที่สดใสจะเข้ามาแทนที่ ฝากทุกอย่างไว้ในการทรงนำของพระเจ้าครับ เอาละครับเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่สิบสิงหาคมนะครับเวลาก็ ประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พร้อมกับ เรื่องราวสาระ และบทเพลงที่จะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับเราจะพบกันใหม่นะครับวันที่สิบสิงหาคม ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ